อ่ะนะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับผมจะทำการ วัดนะครับว่าสวิตช์เนี่ยนะครับมันใช้ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวัดนะครับสองขั้วนี้ นะครับวัดสองขั้วนี้ นะครับขั้วนี้ก็จะเป็น อ่าครับขั้วนี้ก็จะเป็นกาว อ่านะครับเนี่ยขั้วนี้จะเป็นกาว นะครับนี่ก็จะเป็น ขั้วที่ไฟเข้ามานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขั้วที่ไฟออก นะครับเดี๋ยวผมจะทำการวัดนะครับเอา นะครับ ผมจะวัดว่าสวิตช์ตัวเนี้ยนะครับมันมันใช้ได้ไหมนะครับมันเชื่อมต่อกันไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์นะครับจิ้มขั้วนี้นะครับกับขั้วนี้ นะครับว่า ไฟมันต่อหากันไหม นะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับเป็นกาวนะครับของสวิตช์ เนี่ยกาวของสวิตช์ตัวเนี้ย นะครับกาวของสวิตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวค่อยลองไฟที่หลังนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดก่อนนะครับว่า นะครับมันมันใช้ได้ไหมสวิตช์ตัวนี้มันใช้ได้ไหมนะครับมันเชื่อมต่อหากันไหมนะครับก็ นะครับให้ตั้งนะมิเตอร์นะครับไปที่โอห์มนะครับผมจะตั้งแบบเสียงนะครับให้ได้ยินเสียง นะตั้งตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ นะครับ อ่านะครับโดยที่ผมจะเอานะครับ มิเตอร์นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับในรูแบบนี้เลย นะครับ ผมจะลองว่าสวิตช์ตัวนี้มันใช้ได้ไหมนะครับ อ่านะครับ ดูนะครับ ตัวนี้สวิตช์นะครับยังปิดอยู่นะครับตอนนี้ผมจะทำการเปิดสวิตช์ อ่าเห็นไหมครับ สวิตช์ยังปิดอยู่เนาะนะครับ ตอนนี้ปุ๊บถ้าเราเอาขึ้นไปนะครับ เนี่ยนะครับถ้าดันขึ้นคือเปิดนะครับ ตัวมิเตอร์นะครับตัวมิเตอร์จะต้องขึ้นด้วย นะครับหรือว่ามีเสียงด้วยนะครับถ้ามีเสียงหรือว่าขึ้นนะแสดงว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับใช้ได้ นะครับ ลองดูครับ อ่านะครับแสดงว่านะครับสวิตช์ใช้ได้นะครับมีเสียงด้วย นะครับนี่ก็คือปิด อ่านะครับมีเสียงด้วยครับเดี๋ยวเรามาวัดหลอดไฟ นะครับเดี๋ยวจะทำการวัดหลอดไฟตัวนี้นะครับโดยที่เราเอาสายกาวนะครับเข้าฝั่งนี้นะครับแล้วก็สายบวกนะครับเข้าฝั่งนี้ อ่าครับไฟว่าไฟมันจะขึ้นไหม นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะวัดอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับนี้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าไฟไฟเดี๋ยวเราวัดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ามันต่อกันอยู่แล้ว นะครับ อ่ะเอามาวัดอีกตัวหนึ่ง นะครับมิเตอร์ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ นะครับอันนี้ปิดอยู่ นะครับอันนี้ปิดอยู่นะครับเนี่ย นะครับแต่ผมจะทำการเปิด ปุ๊บ อ่านะครับเปิดแล้ว นะครับแสดงว่านะครับสวิตช์ใช้ได้เหมือนกันนะครับมีการตัดต่อเหมือนกันนะครับ อ่านะครับใช้ได้ นะครับ นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้นะครับตัวแบตเตอรี่ นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับในการต่อนะครับเราจะเช็คดูว่านะครับไฟตัวเนี้ย นะครับมันติดไหมนะครับไฟที่หัวมันเนี่ยนะครับมันติดไหมนะครับโดยการที่เรานะครับฝั่งนี้นะครับเป็นกาวนะครับแล้วก็เอา ฝั่งนี้นะครับต่อกับกาวนะครับกาวแบตเตอรี่นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นไฟบวก นะครับก็ให้เราต่อจากไฟบวกครับของแบตเตอรี่เข้าหาฝั่งนี้ นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับมันจะเชื่อมไปหาอุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์พวกหลอดไฟพวก อะไรเงี้ยนะครับ ฝั่งนี้นะครับอ่ะตอนนี้นะครับมาดูวิธีการต่อเลยนะครับ อ่านะครับนี่จะเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับก็ถ้าทำจริงๆนะครับ ก็ต้องปัดกีให้เรียบร้อย นะครับเพื่อที่ไม่ให้ไฟระบบไฟมันช็อตกันนะครับนี่ก็จะเป็นการต่อทดลองเฉยๆนะครับ ก็ไม่ต้องปัดกีก็ได้นะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นบวกนะครับฝั่งนี้เป็นลบ นะครับฝั่งนี้ต้องเข้าขั้วบวก นะครับฝั่งนี้ต้องเข้าขั้วลบ นะครับ อ่ะนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับมันจะดูเฉยๆนะครับว่าว่าไฟเนี่ยนะครับมันขึ้นไหม นะครับเนี่ยไฟฝั่งเนี้ยนะครับมันขึ้นไหม นะครับนี่ก็ต่อเรียบร้อยแล้ว ครับ อ่ะมาดูไฟครับ อ่านะครับไฟติด นะครับไฟติดนะครับแสดงว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากรู้นะครับว่าไฟมันมาฝั่งนี้ไหม นะครับว่าไฟมาฝั่งนี้ไหมนะครับก็ถ้าเรามีหลอดไฟก็ใช้หลอดไฟก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่มีนะครับก็ผมจะใช้ตัวมิเตอร์ นะครับ ก็ให้เราตั้งนะครับ ไป ไฟตรง อ่านะครับไฟตรงนะครับหรือว่าไฟ ดี ซี นั่นแหละนะครับก็ ใช้ฝั่งนี้นะครับ จิ้มที่ขั้วฝั่งนี้เลย นะครับจิ้มที่ฝั่งนี้ อ่าแต่ผมปิดก่อนแล้วกันเนาะนะครับจิ้มขั้วฝั่งนี้ นะครับจิ้มฝั่งนี้นะครับ ก็ส่วนตรงนี้ นะครับก็ให้ไปจิ้มที่ขั้วลบ นะครับจิ้มที่ขั้วลบนะครับนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าตัวมิเตอร์เนี่ยนะครับไฟมันขึ้นไหม นะครับ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับไฟมันต้องขึ้น ครับ อ่านะครับไฟนี้ก็ต้องขึ้นด้วยนะครับกับ ตัวไฟที่ มิเตอร์นะครับต้องขึ้นด้วย อ่านะครับ เดี๋ยวนะครับไม่มีมือ แบบนี้แล้วกันเนาะ อ่านะครับนี่เปิดปุ๊บ อ่านะครับเห็นไหมครับ ไฟขึ้นนะครับแล้วก็ไฟตรงนี้ก็ขึ้นด้วย นะครับแสดงว่าใช้ได้นะครับตัวนี้มันขึ้นไม่ใช่สิบสองนะเพราะว่าแบตของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงสิบสองโวลต์นะครับมันเลยขึ้นตามนี้เลย นะครับอ่ะนี่คือวิธีการเช็ค นะครับการเช็คเบื้องต้นนะครับว่าสวิตช์ใช้งานได้ไหม นะครับไฟก็ติดด้วยนะครับ อ่ะนะครับนี่คือวิธีการเช็ค นะครับ อ่ะนะพอเราปิดปุ๊บนี่นะครับ อันนี้ไฟมันต้องต้องไม่ขึ้นนะครับ อ่านะครับนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับอ่ะตอนนี้นะครับไปลองอีกตัวหนึ่ง นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเอาสายขั้วบวกนะครับพัน เข้าเหมือนเดิมนะครับเนี่ยขั้วบวกแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็เข้าฝั่งนี้ นะครับฝั่งฝั่งบวกนี้ อ่านะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นลบเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับเป็นลบเนี่ยลบฝั่งนู้นนะครับก็มาใส่นะครับขั้วฝั่งนี้เลย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คก่อนนะครับว่าไฟตัวนี้มันติดไหม นะครับทีนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> เราลองเปิดดูนะครับ ปึ๊บอ่านะครับใช้ได้นะครับไฟติดแล้วนะครับใช้ได้ อ่านะครับเราผมดันปิด ปึ๊บอ่านะครับไฟหยุดแล้ว อ่านะครับตอนนี้ นะครับเรามาดูนะครับว่าไฟมันวิ่งมาฝั่งนี้ไหม นะครับไฟมันวิ่งมาฝั่งนี้ไหมก็เหมือนเดิมครับใช้ ตัวมิเตอร์นะครับเนี่ยตัวมิเตอร์ตัวเนี้ยนะครับวัด นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเอาขาจิ้มฝั่งนี้ นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จิ้มที่ ขั้วลบของแบตเตอรี่ นะครับขั้วลบของแบตเตอรี่พอเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับไฟมันต้องวิ่งมาหาเส้นนี้ นะครับไฟต้องหาวิ่งมาเส้นนี้ นะครับแต่ถ้าเราเปิดเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับไฟไม่วิ่งมาแสดงว่าตัวนี้นะครับมันเสีย นะครับ ตอนนี้ครบแล้วนะครับไฟก็ต่อเข้าแล้ว นะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับไฟบนหัวเนี่ยต้องติดด้วยนะครับแล้วก็ไฟจะวิ่งมาหาฝั่งนี้ด้วยนะครับนะนะครับไปเปิดดูดู ปุ๊บนะนะครับไฟมาแล้วนะครับ มาไหมครับอ่านี่นะครับไฟมาแล้ว นะครับไฟมาแล้วนะครับก็เหมือนที่บอกไว้นะครับไฟมันไม่ถึงสิบสองเพราะว่าแบตผมเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ถึงสิบสองโวลต์ นะครับ ใช้ได้นะครับสวิตช์สองตัวนี้นะครับใช้ได้แล้ว นะครับพอผมปิดปุ๊บนะครับอันนี้ต้องต้องไม่ขึ้นนะครับ อ่านะครับ นะนะครับต้องไม่ขึ้น นะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ วิธีการเช็คนะครับสวิตช์เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะเอาไปประกอบนะครับเข้ากับตัวรถ นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับ นะครับช่องมองพัฒพงศ์อ่ะขอขอไปนะครับให้กับช่อง G พัฒด้วย นะครับ